ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
เผ่ามายาเจ้าแห่งศาสตร์พยากรณ์ คำทำนายเรื่องวันสิ้นโลกอยู่ในความสนใจของผู้คนเสมอมาเมื่อครั้งกึ่งพุทธกาลปีพุทธศักราช 2500 ระยะนั้นสื่อสิ่งพิมพ์ยังไม่แพร่หลายข่าวใหญ่อาศัยเสียงร่ำลือแบบปากต่อปากจนแพร่สะพัด ข่าวที่ลือกันกระฉ่อนเมืองยาวนานมากได้แก่ไฟไพรกันล้างโลก มนุษย์จะล้มตายหมดสิ้นพวกคนชั่วตายแล้วตกนรกหมกไหม คนดีมีศีลมีสัตย์ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปรับปรุงโลกเสียใหม่ ชาวไทยสมัยนั้นมีเปอร์เซ็นต์เชื่อมากกว่าไม่เชื่อเหล่าพุทธศาสนิกชนจึงละชั่วทำดีหันหน้าเข้าวัดตักบาตรทำบุญเป็นการใหญ่เพื่อเตรียมตัวก่อนตาย วันไหนมฤตยูคือความตายมาเยือนจะได้มีสวรรค์เป็นที่หมายเบื้องหน้าใครเคยทำตัวต่ำช้าสามานและเชื่อว่า ปีพ.ศ. 2500 เป็นวันสิ้นโลกมีไฟประไลกันมาเผาผลาญจึงทำชั่วน้อยลง แผ่นดินไทยได้รับอานิสงส์จากกระแสข่าวลือนั้นจนสงบร่มเย็นอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาปีพุทธศักราช 2523 สื่อสิ่งพิมพ์เริ่มแพร่หลายพอสมควร มีหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กประกาศคำทำนายเรื่องวันโลกแตกพิมพ์จำหน่ายเผอิญช่วงนั้นเมืองไทยเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตการณ์วันมหาวิปโยคมาไม่นานนัก สงครามเวียดนามก็ซาลงแล้วชาวไทยจึงไม่แตกตื่น นักอ่านซื้อหนังสืออื่นๆไม่สนใจหนังสือโลกแตกสักเท่าไหร่ หนังสือปกดำอันน่าเกรงขามจึงหายสูญไปจากแผงอย่างรวดเร็ว ถึงปีพุทธศักราช 2528 มีหนังสือแนววันสิ้นโลกออกวางตลาดหลายเล่มเพราะสงครามที่ตะวันออกกลางทำท่าจะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่ โหราพยากรณ์ผู้ประสิทธิ์คำทำนายได้แก่นอสตาดามุส คนไทยอ่านแล้วตื่นเต้นโดยไม่ระทึกใจ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวอย่างไรเสียคู่ศึกก็คงไม่คิดร้ายต่อเมืองไทยที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ กระทั่ง 2-3 ปีที่ล่วงมา กระแสข่าวเรื่องวันที่ 21 ธันวาคมปีคริสตศักราช 2012 หรือพ.ศ. 2555 เป็นวันที่โลกมีสิทธิ์ถึงวาระสุดท้าย จะไม่มีโลกและสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่ในระบบสุริยะจักรวาลอีก คำทำนายดังกล่าวนี้ดูขึงขังจริงจังเป็นพิเศษ เพราะแหล่งข่าวมูลอ้างอิงถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเทววิทยา รวมทั้งดาราศาสตร์กับโหราศาสตร์ ก็ถูกนำมาเป็นหลักฐานยืนยันความจริง สรุปว่าโลกของเราท่านมีเค้าลางจะเกิดวิบัติภัยอันน่ากลัวหลายอย่าง ซึ่งเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็เกินพอที่จะทำให้โลกก้าวไปสู่ความหายนะ จนทำให้กระแสความตกใจเชี่ยวกรากยิ่งกว่าสมัยอดีต เกิดความวิตกว่าถ้าโลกเป็นอะไรไป เราจะทำยังไงดี เพราะโลกก็คือบ้านของมนุษย์ทุกคน บ้านที่อยู่อาศัยพังครืน เรายังมีสิทธิ์ปลูกใหม่หรือซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ถ้าโลกมีอันเป็นไปถึงขนาดจบสิ้นอวสานเราหาซื้อใหม่หรือซ่อมแซมไม่ได้แน่ การสิ้นโลกหมายถึงทุกสิ่งเป็นอันยกเลิก เปรียบกับละครที่ปิดฉากเพราะนักแสดงตายหมด โลกวิบัติจึงเป็นเรื่องใหญ่หลวงมาก ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือมนุษย์ทุกคน ข่าวชนิดนี้จะตีค่าว่าเป็นเรื่องสนุกตื่นเต้นไม่ได้ ข้อมูลใดที่อ้างอิง ผู้รู้สภากาแฟ บอกข่าวเตือนภัยเรื่องวันสิ้นโลก ถือเป็นข้อมูลเลื่อนลอย รวมทั้งข้อมูลที่มาจากคนตาทิพย์ก็ต้องฟังหูไว้หู เพราะมนุษย์พลังจิตอย่างมากก็สำเร็จแค่อภิญญาฌานโลกี ซึ่งเป็นระดับของผู้ที่ยังข้องเกี่ยวกับโลกียวิสัย อาจบรรลุถึงขั้นมีตาทิพย์หูทิพย์มองเห็นเหตุการณ์ในอนาคต แต่เหตุการณ์ที่เห็นส่วนใหญ่เป็นภาพลวงใจให้หลงเชื่อ หมายความว่าที่เห็นนะเห็นจริงๆ แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ของจริงจังดังที่มองเห็น เมื่อเป็นอย่างนี้ เราจะตกใจตามนักพยากรณ์พลังจิต หรือผู้รู้สภากาแฟก็ดูจะกระไรอยู่ ย้อนไปกล่าวถึงวันที่ 21 เดือนธันวาคม คริสตศักราช 2012 เป็นวันสิ้นโลก แหล่งข้อมูลระบุว่า มาจากคำทำนายของชนเผ่ามายาโบราณ ซึ่งมีความรู้สูงทางดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทววิทยา เมื่อรวมความดีเด่นของศาสตร์ทั้งสามเข้าด้วยกัน จึงเกิดคำทำนายช็อกโลก จนเป็นเหตุให้คนสมัยปัจจุบันตื่นตัว และพยายามหาคำตอบมารองรับว่าวันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ จนกระทั่งพบเหตุปัจจัยที่โลกจะหายนะถึง 10 อย่าง ภายในปี 2012 ชาวมายาเป็นใคร นักโบราณคดีระบุว่า ชาวมายาเป็นชนเผ่าเก่าแก่ดึกดำบรรพ์ที่ล่มสลายไปแล้ว เหลือแต่เศษซากสิ่งก่อสร้าง อักษรภาพ และปฏิทินที่แกะสลักบนแผ่นศิลา เป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลัง ค้นพบกลางป่าในทวีปอเมริกา แสดงว่าที่นั่นเคยมีชนเผ่าผู้มีอารยธรรมสูงส่ง ครองความยิ่งใหญ่นานหลายพันปี แต่จู่ๆได้หายสาบสูญไปทั้งเผ่าอย่างลึกลับ ก่อนที่จะสืบสาวราวเรื่องไปถึงคำทำนายอันสะท้านสะเทือนโลก เราควรพิจารณาพื้นฐานและภูมิปัญญาของพวกเขา เพื่อวิเคราะห์และชั่งน้ำหนักดูว่า คำพูดที่ทำนายชะตากรรมโลกของชาวมายาควรค่าแก่การเชื่อถือมากน้อยเพียงใด นักประวัติศาสตร์ชี้ว่า อารยธรรมชนเผ่ามายา สืบทอดมาจากต้นฉบับแห่งอารยธรรมของทวีปอเมริกาที่เรียกว่าอารยธรรมโอลเมกโดยมีปราชญ์ชาวโอลเมกแห่งอ่าวเกมเบเซ่เป็นผู้ถ่ายทอดวิทยาการด้านตัวหนังสือตัวเลขระบบปฏิทินบนแผ่นหิน ให้ชนเผ่ามายานำไปเป็นแบบแผนจนถึงซึ่งความรุ่งเรือง ข้อมูลบางแห่งระบุว่าสืบทอดอารยธรรมจากชนเผ่าแอตแลนติส หลักฐานยืนยันความจริงคือ ก่อนได้รับการถ่ายทอดความรู้ชั้นสูงจากชาวโอลเมก ชาวมายามีความเป็นอยู่แบบพื้นฐานล้าหลังทำไร่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปลูกบ้านสร้างเรือนด้วยวัตถุไม้คงทนถาวรตามประสาคนป่าคนดง ครั้นได้รับการปลูกฝังความรู้จนฉลาดพวกเขายกระดับตัวเองเป็นชนเผ่าที่ยิ่งใหญ่สามารถสร้างพีระมิดด้วยสถาปัตยกรรมชั้นเยี่ยมมีภาษาพูดภาษาหนังสือเป็นของตัวเอง มรดกทางปัญญาที่ตกทอดมาถึงสมัยนี้จนกลายเป็นที่มาของวันสิ้นโลกคือปฏิทินซึ่งแกะสลักบนแผ่นศิลา การสิ้นสุดของปีปฏิทินเป็นเรื่องใหญ่ที่ชนชาวโลกยุคใหม่เชื่อว่าหมายถึงการสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งมนุษย์และโลกด้วย ปฏิทินของมายามีลักษณะเป็นวงกลม เช่นเดียวกับความกลมของโลกเพราะชาวมายาเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหลายแหล่จะเกิดขึ้นเป็นวงรอบ ทุกอย่างเคลื่อนไหวจากจุดเริ่มบริเวณส่วนไหนของวงกลมก็ตาม แต่ในที่สุดมันจะเคลื่อนที่มาถึงจุดเริ่มต้นจนได้หมายความว่าอะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตต่อไปในอนาคตมันก็จะต้องเกิดขึ้นอีกที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซึ่งมีส่วนคล้ายกับวงรอบของวัฏสงสารในทางพุทธศาสนา วัฏสงสารก็คือการหมุนเวียนเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยมีผลกรรมเป็นเครื่องกำหนด ก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับวงรอบอันสำคัญยิ่งนี้ ควรรู้ที่มาที่ไปของเผ่ามายาเสียก่อน นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าชาวมายาแยกตัวจากกลุ่มมนุษย์ดึกดำบรรพ์อันเป็นพวกที่พ้นจากความเป็นมนุษย์ยุคหินผู้ดุร้ายป่าเถื่อนเริ่มเป็นมนุษย์ผู้มีอารยธรรมแล้ว มนุษย์กลุ่มที่ว่านี้เดินทางแสวงหาโลกใหม่ จากทวีปแอฟริกามายังทวีปอเมริกา เมื่อประมาณ 15,000 ปีก่อนคริสตกาล ครั้นถึงแผ่นดินใหม่ ทวีปอเมริกา ชาวมายาแยกตัวไปก่อตั้งชุมชนเป็นเอกเทศ น่าแปลกที่ชาวมายาไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นมาในอดีต ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของพวกตนเป็นใคร เคยลงหลักปักฐานอยู่ที่ไหน และเพราะเหตุใดจึงพากันมาตั้งรกรากยังอาณาจักรใหม่ จนเกิดชุมชนที่เรียกว่า ชาวมายาดึกดำบรรพ์ ลัทธิความเชื่อซึ่งเล่าสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตาทวดได้แก่ เทพเจ้าแห่งข้าวโพด คือพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลกใบนี้ เทพเจ้าชาร์กคือเจ้าแห่งฝน ผู้ส่งหยาดพิรุณมาให้ผืนไร่ นอกจากนี้ชาวมายายังมีเทพเจ้าผู้เก่งกล้าน่าเคารพเลื่อมใสและบูชาอยู่เสมอ ถึงกว่า 165 องค์ ธรรมชาติต่างๆ เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ ภูเขา ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า รวมทั้งดาวทุกดวงบนท้องฟ้า มีเทพเจ้าสถิตอยู่ทั้งสิ้น เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวคือ เทพเจ้าโบโลน ยกเต้ เจ้าแห่งการทำลายล้าง นามของเทพเจ้าองค์นี้ปรากฏอยู่ในปฏิทินอันมหัศจรรย์ และในคำทำนายเรื่องวันสิ้นโลก ชาวมายาเชื่อว่าท้องฟ้ามีโลกเบื้องบน เรียกโลกแห่งนั้นว่าสวรรค์ ใต้พื้นพิภพมีโลกเบื้องใต้ เรียกโลกนั้นว่าชิบันบา ที่มีความหมายเดียวกับยมโลกหรือเมืองนรก แม้แต่ตัวเลขทุกตัว ชาวมายาก็เชื่อว่ามีเทพเจ้าสถิตอยู่ ดังจะเห็นได้จาก พวกเขาสามารถเขียนรูปใบหน้าของเทพเจ้าแทนค่าตัวเลขนั้นๆ ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันในหมู่ของพวกเขา การมีเทพเจ้าเอาไว้กราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมาก น่าจะบ่งบอกว่าชาวมายาเป็นกลุ่มชนที่คลั่งไคล้ในลัทธิเทววิทยา จนล้าหลังทางด้านอื่นๆ แต่ความจริงกลับเป็นตรงกันข้าม เพราะพวกเขาสามารถแยกแยะได้ การเลื่อมใสศรัทธาสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ก็เป็นเรื่องหนึ่ง การศึกษาค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ประมาณว่าเอาดีได้ทั้งทางโลกและทางธรรม อาณาจักรของชนเผ่ามายาประกอบด้วย แผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมเนื้อที่ถึง 5 ประเทศ ประเทศที่ครอบครองแผ่นดินมายาในปัจจุบันมี 5 ประเทศคือ เม็กซิโก กัวเตมาลา เบลิส ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ ด้วยความไพศาลของพื้นที่ ชาวมายาดึกดำบรรพ์จึงแบ่งเขตปกครองเป็นหลายนคร แต่ละแห่งมีอิสระในการกำกับดูแลพลเมืองของตน โดยมีความผูกพันทางสายเลือดเป็นเครื่องสมานไมตรีระหว่างนคร แต่บางครั้งก็ทำศึกแย่งชิงแผ่นดินในหมู่กษัตริย์ เพื่อรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น นครที่สำคัญมีสถาปัตยกรรมดึกดำบรรพ์หลงเหลืออยู่ เปิดโอกาสให้นักโบราณคดีตามล่าหาความจริงเกี่ยวกับชนเผ่ามายาได้แก่ นครซานบาโทโล และนครเอลมิราดอร์เป็นต้น อารยธรรมชั้นสูงแห่งนครซานบาโทโล ซึ่งคงทนไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาได้แก่ภาพวาดซึ่งแสดงถึงตำนานการสร้างโลก ตำนานของเผ่ามายาที่จิตรกรบรรจงสร้างสรรค์ไว้บนฝาผนังภายในพีระมิด ภาพจักรวาลวิทยาและภาพโอรสของเทพเจ้าแห่งข้าวโพด ชาวมายาดึกดำบรรพ์เชื่อว่าเทพเจ้าแห่งข้าวโพดเป็นพระผู้สร้างมนุษย์โดยสร้างขึ้นจากแป้งข้าวโพดด้วยหัตถ์ของพระองค์ ชาวมายาจึงรับประทานข้าวโพดเป็นอาหารหลัก และให้ความสำคัญกับไร่ข้าวโพดอย่างยิ่ง พวกเขา จะสร้างแท่นดาราศาสตร์ขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อสำรวจการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ด้วยความยอดเยี่ยมทางศาสตร์แขนงนี้ทำให้นักอุตุนิยมวิทยาของมายาโบราณ สามารถพยากรณ์วันฝนตกได้แม่นยำมาก เกษตรกรรู้ว่าวันไหนฝนฟ้าจะเทลงมาจนดินดำน้ำชุ่มการทำไร่ข้าวโพดจึงได้ผลดีมีผลผลิตเพียงพอกับความต้องการของคนในอาณาจักร การล่มสลายของชาวมายายุคดึกดำบรรพ์สันนิษฐานว่ามีสาเหตุมาจากการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเอาไม้มาทำฟืนสำหรับเผาหินปูนเพราะชาวมายามีประเพณีการสร้างเสริมมหาวิหารให้โอฬารขึ้นเรื่อยๆด้วยปูนปลาสเตอร์ซึ่งทำจากหินปูน ฟืนที่ใช้เผาหินปูนเป็นอันมากในแต่ละปี ทำให้ป่าถูกรุกพื้นที่เป็นปริมาณมหาศาลนานเข้าจึงกลายเป็นป่าโกรนเกลียน หน้าดินชั้นดีถูกน้ำฝนกัดเซาะไหลไปรวมลงในทะเลสาบเหลือแต่ดินชั้นเลวไร้คุณภาพเพราะปลูกอะไรก็ไม่เจริญงอกงามโดยเฉพาะไร่ข้าวโพดที่เป็นอาหารหลัก ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการเช่นที่ผ่านมา นครต่างๆเกิดทุกพิกภัย ข้าวยากหมากแพงผู้คนอดอยากยากแค้นจนทนไม่ไหวต้องทิ้งถิ่นฐาน เพื่อหาที่อยู่ใหม่ซึ่งอุดมสมบูรณ์กว่า นครต่างๆกลายเป็นเมืองร้างในท้ายที่สุด จึงนำมาซึ่งความล่มสลายของอารยธรรมของเผ่ามายายุคดึกดำบรรพ์ การสิ้นสุดของอารยธรรมมายายุคดึกดำบรรพ์เท่ากับเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่เป็นสมัยของมายาโบราณยุคคลาสสิก